ผมชื่อต้น ครับ เป็นครูใหม่ที่เพิ่งบรรจุได้ไม่ถึงเดือน โรงเรียนที่ผมถูกส่งไปอยู่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กในอำเภอห่างไกล ความเจริญยังไปไม่ถึง ที่นั่นมีบ้านพักครูอยู่ไม่กี่หลัง แต่มีอยู่หลังหนึ่งที่ไม่มีใครยอมอยู่ เขาว่ากันว่าบ้านพักหลังนั้นไม่มีใครอยู่ได้เกิน3 วัน ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าขำๆของคนเก่า แต่พอหัวหน้าครูพูดเสียงเรียบๆว่า ถ้าไม่มีบ้านว่าง ครูต้นก็คงต้องพักหลังนั้นก่อนนะ ผมก็รู้เลยว่าคงหนีไม่พ้น วันแรกที่เข้าไปบ้านหลังนั้นเก่าโทรมมาก ฝ้าเพดานมีรอยรั่ว กลิ่นอับชื้นอบอวลไปทั่ว ผมกวาดพื้น เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท แล้วตั้งใจว่าจะทำให้มันน่าอยู่ขึ้นสักหน่อย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกตั้งแต่ก้าวแรกคือ เหมือนมีคนยืนมองอยู่จากในครัว ตอนเย็นผมเดินออกไปซื้อของ ขากลับแสงอาทิตย์กำลังจะตก เฉาของต้นไม้พาดผ่านหน้าต่าง เหมือนร่างคนยืนอยู่ในบ้าน ผมชะงัก มองอีกทีมันก็หายไป คืนนั้นผมนอนไม่หลับ เสียงไม้ลั่น เสียงแมลงกลางป่ามันดังจนใจสั่น จนกระทั่งได้ยินเสียงน้ำเดือดดังมาจากครัว ผมค่อยๆเดินไปดู กาต้มน้ำบนเตาเดือดปุดๆ ทั้งที่ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊ก และมีแก้วน้ำวางอยู่2 ใบ เช้าวันต่อมา ผมถามครูรุ่นพี่ว่า เคยมีใครอยู่บ้านหลังนั้นมาก่อนไหม เขาเงียบไปพักหนึ่ง แล้วตอบเบาๆว่า เคยมีครูผู้หญิงอยู่ ชื่อครูเดือน อยู่แค่3 วัน วันที่3เขาเสียชีวิตในบ้านนั้น ว่ากันว่าครูเดือนถูกพบในห้องครัว ข้างๆกาต้มน้ำที่ยังเดือดอยู่ คืนที่2ผมพยายามไม่คิดอะไร นั่งตรวจการบ้านนักเรียนจนดึก แต่เสียงฝีเท้าเบาๆจากในครัว กลับเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แครก แครก เหมือนคนกำลังแกะขวดแก๊สอยู่ ผมตะโกนถามว่า ใครอยู่ในนั่น แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเงาผู้หญิงผมยาวสะท้อนอยู่ในกระจกตู้กับข้าว ผมรีบเปิดไฟทั้งบ้าน มันหายไปทันที คืนที่3ผมเตรียมจะย้ายออกตอนเช้า แต่คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าผ่าอยู่ทั้งคืน ไฟดับทั้งโรงเรียน เหลือแต่แสงจากไฟฉายในมือผม ระหว่างจะเดินไปห้องน้ำ ผมได้ยินเสียง ต้มอะไรอยู่หรือเปล่า ดังเบาๆจากครัว เสียงเหมือนผู้หญิงพูด ช้าๆ ชัดๆ ผมส่องไฟไปในนั้น และเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนหันหลังให้หน้าเตา ผมพูดไม่ออก ขนลุกไปทั้งตัว เธอหันหน้ามาช้าๆ ผมเห็นใบหน้าซีกหนึ่งไหม้เกรียมเหมือนโดนน้ำเดือดลวก แววตาเธอจ้องมาที่ผม แล้วพูดเบาๆว่า ครูจะอยู่ต่อไหม ผมวิ่งออกจากบ้านตอนนั้นเลยครับ ไม่แม้แต่จะเก็บของ เช้ามาครูใหญ่ถามแค่สั้นๆ อยู่ได้กี่คืน ผมตอบ 3 คืนครับ เขาแค่พยักหน้า แล้วพูดว่า เท่ากับคนอื่นเลย หลังจากนั้นไม่มีใครกล้าอยู่บ้านหลังนั้นอีก เขาปิดประตูตีตะปูไว้แน่น แต่ในคืนฝนตกหนัก มักมีคนได้ยินเสียงกาต้มน้ำเดือดอยู่ในครัว พร้อมเสียงผู้หญิงถามเบาๆ ครูจะอยู่ต่อไหม หากคุณชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ที่จะทำให้คุณขนลุกยิ่งกว่าเดิม